เกษตรเร่งด่วน
ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงเมลอนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปากช่องกันค่ะ แล้วก็วันนี้จริงๆเนี่ยมากับบิ๊กแจ๊สนะ อาจารย์นินเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าบิ๊กแจ๊สเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตามหาบิ๊กแจ๊สกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าบิ๊กแจ๊สเขาอยู่ไหนกันนะ เพราะว่าเราจะมาดูเมลอนกันค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
เฮ้ย เป็นไงล่ะ พี่น้องเตะกอนค่ะ เดินเดินเดินยังไงเดินยังไง นี่เหรอ อ๋อ เอาไปสิคะไปสิทำไมไม่ไป
เดี๋ยวดูนะคะ อ้าว อยู่นี่เอง อยู่ในนี้ค่ะ อยู่ในนี้ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
น้องบิ๊กแจ๊ส
อาจารย์นิน
ทำอะไรอยู่เนี่ย ทำอะไร
นี่กำลังจะเตรียมดินจะปลูก
เตรียมดิน ปลูกเมลอนเหรอ
เมลอนสิคะ
โอ้โห
เรามาที่ไหนคะเนี่ย
ที่นี่นะคะ ที่ตำบลหนองน้ำแดงค่ะ
หนองน้ำแดงอำเภอปากช่อง
ปากช่อง
จังหวัด
นครราชสีมาค่ะ
นครราชสีมาพี่น้องเกษตรกรค่ะเรามาอยู่ที่แปลงเมลอนนะ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วนะคะการปลูกเมลอนขั้นตอนก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าอยู่ในโรงเรือน
ใช่
แต่ขั้นตอนสำคัญที่เราต้องทำก็คือการเตรียมดิน
ค่ะ นี่แหละ
เหนื่อยเลยอาจารย์
สำคัญที่สุดเป็นไงล่ะ หูเหงื่อแตกเลย เดี๋ยวพักก่อน พักก่อน <laughs> ค่ะ
นี่กำลังติดเครื่องอ่ะเขาบอกว่า
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โอ้โห สุดยอดอ่ะ ติดได้ด้วย
นี่ติดได้เลยเขาบอกอย่างนี้เตรียมดินเนี่ย
โอ้เดี๋ยว น้องแจ๊ค <laughs> มันดับอีกแล้ว
มันดับพี่น้องเกษตรกรขาขั้นตอนการเตรียมดินทุกอย่างในขั้นตอนการปลูกเราต้องมีผู้เชี่ยวชาญเพราะนั้น
เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ ใช
ต้องเต่ รียมหนุ่มหล่อแล้วล่ะ เชิญหนุ่มหล่อที่ดูแลสวนแห่งนี้
ใช่ นะคะ
เชิญพี่
หล่อด้วยเก่งด้วย
เก่งด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะได้เจอเขา
สเปคเลยทั้งหล่อทั้งเก่ง <laughs> เรียนเชิญพี่ดิษพงศ์
ค่ะ โอ้ค่ะ มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนุ่มหล่อของเรา โอ้พี่ดิษพงศ์ค่ะสอนพี่แก้หน่อยสิคะ
ค่ะ ไม่
ติดเครื่องก็ลำบากมากเลยอ่ะพี่ดิษพงศ์ค่ะยืนตรงกลางเลยค่ะหนุ่มหล่อ
ติดเครื่องไม่ไหวแล้วค่ะ ค่ะ <laughs>
พี่ดูแลแปลงเมลอนที่เนี่ยทั้งหมด ถ้าพูดเขาเรียกเป็นโรงเรือนหรือเรียกเป็นไร่
เรียกเป็นโรงเรือน
โรงเรือนทั้งหมดเท่าไหร่
อืม
โรงเรือนเรามีเป็นร้อยอะครับ แต่ตอนนี้ที่ทำไปคือ33โรง
33โรง
3
แล้วที่เหลือล่ะ
ที่เหลือก็รอขยาย
รอขยาย พี่น้องเกษตรกรขานี่พี่ดิษพงษ์นั้นมาดูแลที่นี่ก่อนที่จะมาดูแลเนี่ย
ค่ะ
มีปัญหายังไงบ้างพี่
ก็มันเป็นโรงเรือนแล้วเราปลูกเมลอน
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่สามารถย้ายได้ เราก็ต้องปลูกซ้ำที่อยู่ตลอดเพราะ
ค่ะ อืม
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมดินให้ดี
ค่ะ
ค่ะ
เพราะไม่สามารถเราย้ายที่ได้ เราก็ต้องปลูกซ้ำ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 อะไรเงี้ยครับ
เพราะที่ก็มีจำกัดแค่นี้ดินก็เป็นดินเก่า
อืม
ใช่ครับ
เพราะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยเห็นบอกว่าปลูกแล้วผลผลิตไม่ดี
อืม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วพี่ก็มาดูแล
ใช่ครับ
เขารู้ไหมเมื่อก่อนว่าที่ผลผลิตไม่ดีเป็นเพราะอะไร
ก็ไม่รู้อะครับ
เขาไม่รู้
อื
เขาไม่รู้
แต่เรามาเนี่ยเรารู้
ม
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จัดการเลย
ใช่
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขารายการเกษตรเร่งด่วนนะคะบิ๊กแจ๊สและอาจารย์นินก็เลยลงพื้นที่มา
ค่ะ
เพื่อมาให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูว่าขั้นตอนการเตรียมดินในการปลูกเมลอนและการดูแลผลผลิตของเมลอนเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะยุ่งยากไหมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะพี่
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะคะเนี่ยมีรถน่ารักแบบนี้พี่น้องเกษตรกรขาหนึ่งคันเตรียมดิน
เตรียมดินเลย
อันนี้ต้องมีทุกแปลงใช่ไหม
ครับต้องมี
อันนี้พูดถึงน่ารักนะพี่ น่ารักขโมยมากของพี่น้องเกษตรกรขาแปลงเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วเวลาเตรียมดินน่ะพี่คือพี่เอารถนี้ไถเลย แล้วก็ใช้เซ็ตเพิ่มพลังคูณ3ของเรา
อืม
ก็เราจะฉีดก่อน
ค่ะ
เราจะฉีดดินที่ยังไม่ได้ไถ
อืม
พอฉีดเสร็จแล้วเราก็เอารถนี่ปั่นเอาข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบน
ค่ะ
กบกัน
แล้วเราก็ฉีดใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืมหมายความว่าฉีด
เป็นการเตรียมดิน
ครับ
สองรอบ
ฉีดสองรอบ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเราฉีดไปเนี่ยมันช้าเพราะเราใช้เวลา น้อยที่เราจะปลูกรอบต่อไป
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยต้องตีเอาข้างล่างขึ้นมาเพื่อให้ ยาเรา
เป็นการปรุงดินเขาเรียก
ปรุงดิน
ค่ะ
ปรุงดิน
ปรุงดิน
ค่ะ
นะคะหลังจากนั้นแล้วปรุงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยอีกนานแค่ไหนพี่จะปลูก
อืม
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
อีกอาทิตย์หนึ่งพี่ก็จะปลูกแล้วพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ค่ะ
ค่ะต้องบอกเลยนะว่าการปลูกเมลอนเนี่ยนะคะที่นี่มี2แบบก็คือแบบลงดินแบบนี้
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็คลุมผ้ายาง
ครับ
อ่า
นะคะและอีกแบบหนึ่งปลูกในกระถางเพราะนั้นเดี๋ยว
ในกระถาง
ครับ
เราจะให้พี่น้องเกษตรกรดูทั้ง2แบบแต่ตอนนี้นะคะเราขั้นตอนการเตรียมดินก็คือใช้เพิ่มพลังคูณ3ฉีด
ค่ะ
ใช่
อันนี้พี่ฉีดไปกี่รอบแล้ว
นี่เพิ่งจะลงแปลงนี้ลงไปหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
ลงไป1 รอบ
แล้วเดี๋ยวเราก็นี่เราปั่นเสร็จแล้วเราปั่นแล้วก็จะฉีดอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะเดินสายน้ำแล้วคลุม
ค่ะ
เดินสายน้ำหยดแล้วก็
ผ้า
ค่ะ
คลุมผ้าแล้วก็ปลูก
ครับ แล้วก็เกียร์มาต้นมาลง
เพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรค่ะขั้นตอนที่ดีที่สุดนะคะนี่แหละเราถึงบอกว่าการเตรียมดินและอีกอย่างหนึ่งนะอาจารย์นินถึงบอกว่าพืชดินเดิมๆเนี่ยเวลาเขาปลูกเนี่ยหลายคนที่ท้อแท้ที่บอกว่า
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้ผลผลิตเพราะว่าพอดินเดิมปุ๊บเนี่ยพื้นที่มีจำกัดดินเดิมเขาไม่ได้ปรุงดินเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
เขามีให้ปุ๋ยให้โน่นให้นี่แต่ดินแร่ธาตุมันหมดเพราะพืชดูดกินไปหมดแล้วและการให้ปุ๋ยในปริมาณที่เยอะเพราะต้องการผลผลิตที่ดี
ค่ะ เยอะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยเกิดการดินแข็งแล้วก็ ดินเสีย
สภาพดินมันเสื่อมโทรมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาของการปลูกเมลอนเนี่ยเราต้องคุมเรื่องของโรคทางดินให้ได้
ใช่
โรคทางดินก็คืออะไรคะโรคเหี่ยวนะคะเน่าแล้วก็ยุบตัวอันนี้เป็นสิ่งที่เกษตรกรกลัวมากๆเลยแต่ถ้าวันนี้นะคะเรามีการแก้ไขปัญหาอย่างที่คุณดิษพงศ์เอามาแก้เนี่ยโดยการใช้เซตเพิ่มพลังคูณ3เนี่ยตัวนี้เมื่อฉีดพ่นลงไปในดินแล้วนะคะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคเหี่ยวเน่ายุบมันจะไม่เกิดขึ้น
ใช่
เหตุผลเพราะว่าเซตเพิ่มพลังคูณ3ของเราตัวนี้จะเป็นตัวดีท็อกดินนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นสารเคมีสารพิษตกค้างหรือแม้กระทั่งเชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียหรือแม้กระทั่งในกลุ่มของไวรัสนะคะตัวนี้พอฉีดลงไปแล้วมันจะเป็นการเคลียร์ดินทั้งระบบ
และที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรขาดินแบบนี้อย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้พี่น้องเกษตรกรขาก่อนที่จะมาคุยกับพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ ดินเก่าๆเนี่ยสิ่งที่เราจะเพิ่มจุลินทรีย์ให้เขาก็คือใส่อินทรีย์วัตถุไป
อืม ค่ะ
เช่นพวกใบไม้หรือปุ๋ยคอก
ครับ
แต่อย่าลืมนะปุ๋ยคอกอาจารย์นินนะครับปัญหาแก๊สในดินเชื้อราจะตามมาเพราะนั้น
อืม ใช่ใช่ ค่ะ
พี่ดิษพงษ์เนี่ยฉีดเซตเพิ่มพลังคูณ3ของเรา
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะไม่งั้นจะเกิดปัญหาเชื้อราขึ้นมาอ่ะพี่น้องเกษตรกรขาเตรียมดินเสร็จแล้วเราไปดูกันว่าหลังจากปลูกแล้วเนี่ยขั้นตอนเป็นยังไงต่อพาพี่น้องเกษตรกรมาดูกันเลยพี่ดิษพงษ์พาไปดูหน่อยสิคะ
อืม
ครับผมได้ครับ
<laughs> อ่ะ
แหมเห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะเธอ
ไม่ได้เลยอ่ะทั้งหล่อทั้งเก่ง smart หุ่นดีขนาดนี้แพ้ทางเลยอ่ะนะอ่ะพี่ดิษพงษ์พาไปในอันนี้อีกแปลงหนึ่งพี่น้องเกษตรกรขานี่คือแปลงที่ปลูกในกระถาง
<laughs> ค่ะ ในกระถาง
ครับ
ในกระถางวิธีการใช้ไม่ได้ยุ่งยากนะอันนี้เปิดทางไหนคะทางนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เข้าทางนี้เลยค่ะ
อ่ะอย่างนี้พี่น้องเกษตรกรขาในกระถางพี่ดิษพงศ์ก็คือที่ฉีดในกระถางเลยใช่ไหมหรือปล่อยตามสายน้ำหยด
ใช่ครับ ใส่ทีแรกขั้นแรกคือเราจะฉีดในกระถาง
ไม่ได้ปรุงดินแล้วเอามาใส่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ฉีดในกระถางเลย
เรา ดินในกระถางมันจะไม่มีอะไรเลยมันจะมี
อ่า
อา
กากมะพร้าวอย่างเดียว
อ๋อนี่เป็นกาบมะพร้าวอย่างเดียวเลย
อืม
ครับผม
อ๋อค่ะ
อืม
กากมะพร้าวซึ่งเอาไปแช่น้ำแล้วเราก็เอามาใส่
ค่ะ อืม
อืม
แล้วเราก็ฉีด
ฉีดเซตเพิ่มพลังคูณ3
ฉีด
อ่า
นะ
ฉีดเลยใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็ฉีดแล้วก็เอาต้นมาปลูก
อืม
ระยะ
อ๋อ
ค่ะ
หนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ให้ตามสายน้ำหยดใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยว
อืม
อันนี้
เพิ่งจะเริ่ม
ปล่อยเพิ่งจะเริ่มใช่ไหม
ค่ะ
ปลูกแล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยระบบน้ำ
อันนี้มีการปล่อยเซตเพิ่มพลังคูณ3มาแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
ครับ
ฉีดตอนก่อนปลูกแล้ว2
อืม
ครับ
ค่ะ
รอบใช่ไหมพี่
2รอบ
แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปพี่
ใช่
ค่ะ
เขาก็จะให้ตามสายน้ำหยดเพราะ
ปล่อยระบบ
ค่ะ
ว่าหนึ่งไม่เปลืองแรงงานพี่น้องเกษตรกรค่ะและไม่ยุ่งยากเพราะอย่างที่บอกว่าของเราสามารถให้ตามสายน้ำหยดได้ไม่ทำให้อุดตันท่อไม่ทำให้อุดตันรูสายน้ำหยด
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มันไม่ยุ่งยากเลยสบายๆ
อืม ทีนี้อยากจะรู้นิดนึงอะค่ะพี่ดิษพงษ์คะหลังจากที่มีการใช้เซตเพิ่มพลังคูณ3แล้วเนี่ย ปล่อยเข้าไปแล้วเนี่ยลักษณะต้นใบเป็นยังไงบ้างคะ
แตกต่างกับเมื่อก่อนไหม
อืม
ต้นจะใบจะดำ
อืม
อือฮึ
ใบจะดำแล้วก็โรคก็จะไม่มีมันจะมีโรคพวกมันคล้ายๆเชื้อราใบมัน
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นลาย
อืม
ค่ะ
เป็นลายใบลายใบจุด
ใบลายแต่ก็
ค่ะอันนี้ไม่มีเลย
ซึ่ง
มาลองใช้ก็รู้สึกดี
ดีขึ้น
ค่ะ
ที่เราให้ผลผลิตแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ดีกว่าเดิมเยอะ
เยอะอา
นะคะเนี่ยค่ะพี่น้องเกษตรกรเราถึงบอกว่านะคะของพี่ดิษพงษ์เนี่ยปลูกได้2แบบแบบลงดินโดยตรงกับใส่กระถางนะคะเพราะนั้นขั้นตอนต่างๆไม่ว่าคุณจะปลูกที่ไหนก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะในกระถางไม่มีดินก็จริงแต่อินทรีย์วัตถุพวกนี้นะ
ค่ะ
นานไปนานไปมันก็จะเกิดการย่อยสลายเกิดแก๊สในดินเกิดปัญหาหลากหลายเลยเพราะนั้นเราหยอดลงไปด้วยนะคะแล้วก็ปล่อยตามสายน้ำหยดได้อ่ะอันนี้นะคะอันโรงเรือนนี้นะเดี๋ยวไปดูที่เขากำลังให้ผลผลิตดีไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้ครับ
ค่ะ
นะคะพี่ดิษพงษ์มีอะไรเสริมไหมสำหรับคนที่ดูอยู่ที่อยากจะปลูกสำหรับ
ค่ะ
การเตรียมดินในกระถางกับในดินแตกต่างกันยังไงพี่
แต่ก็คือเรา ปลูกเมลอนเนี่ย ไอ้รอบแรกๆอ่ะจะไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่พอเราปลูกซ้ำบ่อยๆมันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเรา
เออ
อืม
ก็ต้องเตรียมดินที่ให้ดี
อืม
ดินต้องสะอาด
ค่ะ
ไม่ให้มีเชื้อโรคไม่มีการเน่าไม่มีอะไรพวกนี้
ค่ะ
เพราะนั้นเพิ่มพลังคูณ3
ค่ะ
เพิ่มพลังคูณสามคือช่วยได้
เนี่ยพี่น้องเกษตรกร
ช่วยได้
ช่วยได้จริงๆนะพี่น้องเกษตรกรขาพี่ต้องบอกว่าพี่ดิดพงษ์เนี่ยถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรเลยก็ว่าได้ถ้าพูดกันแบบง่ายๆนะเพราะพี่เขาทำการเกษตรมาทั้งชีวิตเลยใช่ไหม
ค่ะ อา ค่ะ ทั้งชีวิต
ใช่ใช่ครับ
คะพี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ค่ะ
60
โอ้ยนี่ยังหนุ่มอ้ยู่เลยนะ
โอ <chuckles>
60นี่ไม่ได้แก่เลยนะ
60 เมื่อมิถุนาเนี่ย
โอ
โอ้ย้
ค่ะ
ผ่านมาแล้วย้อนหลัง Happy Birthday ย้อนหลังพี่ดิดพงศ์คือต้องบอกพี่น้องเกษตรกรนะว่าพี่ดิดพงศ์เนี่ยทำการเกษตรมาเยอะปลูกมาหลายอย่างแล้วณแปลงนี้มีปัญหาพอมีปัญหาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทาง โรงเจ้าของเนี่ยก็พี่ดิดพงศ์มาดูแล
ค่ะ
ครับ
นะคะปรากฏว่าเริ่มดีขึ้น
อืม
พี่ดิดพงศ์เนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดจากดินเพราะว่าใช้เซ็ตเพิ่มพลังคูณ3ใช้
ค่ะ
ฟื้นดินเร่งด่วนของเรามากับอาจารย์นินมาสักระยะหนึ่ง่
ใช ใช่
ผมใช้
แต่
ค่ะ
มานานแล้วใช้มาแต่ว่าตอนก่อนใช้ในที่ผมเอง
ครั้งนี้
อาอา
คือก่อนหน้านี้ใช้ในแปลงของบ้านของพี่เอง
แบ่ง
ใช่
ผมปลูกเอง
นะแต่พอแปลงนี้เขาเชิญมาดูแลแปลงนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่เขาก็เอ้ยรู้เลยเห็นปุ๊บรู้เลย
มาแก้ไขปัญหาใช่ค่ะ
ว่าเป็นที่ดินก็เลยมาแก้ให้จน
ใช่
ค่ะ
มาได้เซตสูตรใหม่ของเราก็คือเซตเพิ่
ใช่
ใช่
มพลังคูณ3 นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปแปลงที่
ใช่ค่ะ
ใช้เพิ่มพลังคูณ3และโตแล้วกำลังให้ผลผลิตพี่น้องเกษตรกรค่ะ
อะฮะ ค่ะ
ต้องบอกว่าโรงเรือนเนี่ยมีตอนนี้33โรง
ค่ะ
แต่ละแปลงก็ การให้ผลผลิต
ค่ะ
ระดับแตกต่างกันนะคะ
ใช่ใช่
เช่นเตรียมดินก็มีเริ่มปลูกก็มีเริ่มลงดินก็มี
ใช่ ใช่
เริ่มโตก็มีเริ่มให้ผลผลิตก็มี
ใช่ ค่ะ
และกำลังจะตัดลูกวันนี้ก็มี
จะตัด ใช่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูกันเลยหอบแล้ว
เพราะว่า
<laughs> พี่ดิดพงษ์หนักใจไหมกับการมาดูแลแปลงนี้
<laughs>
ก็ไม่หนักกับทีแรกมาใหม่ก็ว่า
รู้เลยนะ รู้เลยว่ามันเกิดอะไร
คือใช่เรารู้ว่าปัญหามันน่าจะแก้ได้
จิบจิบเลย
ค่ะ
นะแต่ต้องใช้เวลานิดนึงสำหรับคนมือใหม่นะพี่น้องเกษตรกร
มันน่าจะแก้ได้ ใช่ครับ ไม่ใช่หรอกโรค
ค่ะ
ค่ะ
มันในดินมันเยอะตรงแปลงเนี้ย
อืมค่ะ
แต่เราก็ต้องแก้มันก็จากที่เขาเป็นทุกต้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วผมมาใช้รอบแรกปรากฏว่าโรงหนึ่งก็มีไม่ถึง20ต้น
โอ
โอ้
้
อะไรประมาณนี้
มันเหลืออย่างนั้น
ครับ
มันเหลือน้อยมาก
เพราะนั้นพี่น้องเกษตรกร
แต่ว่า เราคิดว่าเราทำเรื่อยๆไปเราล้างไปหลายๆรอบมันก็
ค่ะ
อาจจะต้องทำให้ไม่มีเลยสักต้นหนึ่ง
คือมันต้องใส่ใจนะพี่น้องเกษตรกรขาการปลูกเมลอนเนี่ยเพราะมันค่อนข้างที่จะ
ค่ะ อืม ค่ะ ละเอียด
ละเอียดอ่อน
แม้กระทั่งในเรื่องของการผสมเกสรยังต้องใช้มือผสมเลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
อาค่ะ
เชิญพี่น้องเกษตรกรค่ะอันนี้แปลงนี้นะ
ให้ผลผลิตแล
สวยมาก
้วอา
เนี่ย
ค่ะ
คำว่าสวยมากของเราเนี่ย
ใบ
แต่สำหรับ พี่ประดิษฐ์ดิดพงษ์เนี่ยบอกว่า
ค่ะ
ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งฉีดไปแค่กี่รอบคะพี่
ใช่ เพิ่งจะฉีด ผมมาเพิ่งจะทำรอบนี้รอบแรก
รอบแรก
ค่ะ
ที่มาแก้ปัญหา
ที่มาแก้
อันนี้แก้ปัญหาก็คือตั้งแต่ขั้นตอนเตรียมดินเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้กี่เดือนแล้วคะพี่
ค่ะ
นี่ประมาณเดือน เกือบ2 เดือนนะ
เกือบ2 เดือนกี่เดือนให้ผลผลิต เริ่มออกดอก
พี่ตัดเมื่อไหร่คะเนี่ย
75 วัน
75 วัน
75 วัน
พี่น้องเกษตรกรขาเรามองแล้วอาจารย์บิ๊กแจ๊คคิดว่าหลายเดือนนะแต่ทำไปทำมาเนี่ยไม่นานนะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่นานค่ะแต่ว่าดูแลยาก
เนี่ย ใช่
75 วันนี้ตั้งแต่เพาะเมล็ดเลยนะ
<laughs> อ่า
ตั้งแต่
นะ
ค่ะ
เพาะเมล็ดแล้วก็มาลงดินแล้วก็
แล้วก็มาลงดิน
เพราะเมล็ดกี่วันพี่ถึงลงดิน
ประมาณ7 วัน
7 วันลงดินนะพี่น้องเกษตรกรขาขั้นตอนการเพาะเมล็ดนะวิธีง่ายๆนะคุณเอานารายพริกแผ่นดินนะผสมผงบิ๊กแจ๊สและเพิ่มพลังเนี่ยแช่เมล็ดพันธุ์ได้นะ
7 วันอ่าค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็หยอดแล้วพอเป็นต้นกล้าปุ๊บเนี่ยคุณมาปลูกแต่เตรียมดินก่อน
ค่ะ
ให้มาดูพี่น้องเกษตรกรมาดูพี่ดิดพงศ์
อ่า ค่ะ
ครับ
นะต้องบอกเลยนะพี่น้องเกษตรกรขาใครที่มีข้อโต้แย้งในใจโอ๊ยฉัน
<laughs>
ปูผ้ายางอะไรฉันจะฉีดยังไงล่ะ
อ่า
พี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยวพี่เจษแนะนำนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ปูผ้ายางเตรียมดินก่อนเตรียมดินหลายๆรอบฉีดเซตเพิ่มพลังคูณ3ทางดินหลายๆรอบและคลุมผ้ายางของพี่ประดิษฐ์พงศ์ก็คลุมเตรียมดินก่อนแล้วคลุมผ้ายาง
ค่ะ อืม ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยเห็นรูไหมพี่น้องเกษตรกรขาเห็นรูไหม
ค่ะ อ่าฉีดเข้าไปในรูนี้ <chuckles>
ท่านสามารถฉีดในรูนี้ได้เลยจ่อลงไป่เอาเครื่องฉีดจ่อลงไปหรือ
ใช ใช่ ค่ะ
ใครมีตามสายน้ำหยดก็ปล่อยเลย
ก็ปล่อยเลย
เพราะมันต้องมีน้ำหยดอยู่แล้วปล่อย
อ่าปล่อยตามระบบน้ำหยด
ในสายง่ายกว่า
ใช่มันง่ายกว่า
ปล่อยในสายค่ะ
และที่สำคัญพี่อันนี้แปลงนี้เนี่ยถือว่าความแตกต่างกับเมื่อก่อนเยอะไหม
โอ้เยอะ
ยังไง
ถือว่าอันนี้ใบสวยนะคะ
ใบสวย
ก็มันเป็นผมมาเขาปลูกไว้แล้ว
อืม
ผมมาทีแรกเขาปลูกไว้แล้วปรากฏว่ามันเป็น ทั้งโรงเลย
เป็นทั้งโรง
อืม
มันเป็นทุกต้นเลยแล้วก็
ค่ะ
17 โรงนี่เป็นหมดเลย
เป็นหมดเลย
ค่ะ
เป็นหมดเลยแล้วผมก็
เป็น
คือมาเร่งตอนนั้นลูกก็ไม่สวย
อืม
แล้วก็พอตัดลูกไปแล้วผมก็รื้อ
ลูก
หรือ
ก็
แล้วก็ทำใหม่
ปรับปรุง
มา
เลย
ดินเลย
ทำดินมาปรับปรุงดิน
ล้างดินใหม่หมด
ครับ
ค่ะ
โอ้
อืม
พี่ต้องเสกรสังเกตนะคือบิ๊กแจ๊สอะเดินมาแต่ละแปลงแต่ละโรงเรือนนะ
ค่ะ
เราสังเกตได้เลยนะว่านะเราสังเกตได้เลยว่าแต่ละแปลงเนี่ยนะคะ อันไหนชายแปลงนี้ชายแปลงนี้ไม่ได้ชายมันเห็นชัดเจนนะ
<laughs>
<chuckles>
แปลงบางแปลงเนี่ยนะคะแปลงบางโรงเรือนเนี่ยยังใช้ไม่ครบสูตรนะเพราะว่าพี่ดิดพงษ์เนี่ยเพิ่งมาเริ่มดูแลนะแต่แปลงนี้นะแกมาดูแลรุ่นที่แล้วแล้วก็รื้อรุ่นแล้วแล้วก็ดูใหม่ตั้งแต่
ค่ะ อืม
รุ่นที่แล้วเขาปลูกไว้แล้ว
ครั้งแรก
อ่าปลูกไว้แล้ว
พี่น้องเกษตรกรค่ะแต่รุ่นนี้นะพี่ดิดพงษ์เนี่ยปลูกเองเลย
นี่ละก็
ค่ะ
ที่สังเกตง่าย
รุ่นนี้ล้างดิน
เลยเนี่ยเห็นใบไหม
อ่าไป
ใบมันจะใหญ่กว่าเดิมไหมพี่
ใช่ก็ใบดีฝ่า
ใช่
ใบ
ใหญ่
ใบดี
ใหญ่
ฝ่าเดิมใหญ่ฝ่า
กว่า
ใบใหญ่แล้ว
เดิม
ค่ะ
ใบเขียวเข้ม
ค่ะ
เขียวเก่าเนี่ยมันเป็นเหลือง
อ่า
ใบแล้วมามันก็ไม่กินแล้วเอาอะไรมาให้กินมันก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยยังไงมันก็ไม่ดำ
ก็ไม่เอาแล้ว
ค่ะ
อืมค่ะ
มันคนละสีเลย
คนละสีเลยจริงๆ
ค่ะ
แต่นี่มัน
อืม
เขียวทั้งโรง
ใบใหญ่เขียวแล้วเราเห็นเรารู้เลยอะว่าใช้เซตนี้แน่นอนและที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรเห็นลำต้นเขาไหม
อืม ค่ะ
ลำต้นเขาแข็งแรงนะพี่
ค่ะ
แตกต่างกันนะ
ครับ
ใบ
ก่อนหน้านี้เป็นไงรีบ
โอ้
เล็ก
เล็ก
สังเกตใบนะคะ
แฝน ลูกไม่ได้แฝนลูกแล้วรอด
ใบ มันจะหนา
อันนี้ใบหนาใบเขียวแต่ที่สำคัญเนี่ยนะที่เราให้ดูลำต้นน่ะ
อ่ะ ค่ะ อ่า
ลำต้นเขาจะหนาเขาจะใหญ่พี่น้องเกษตรกรขาดูได้เลยนะ
ใช่อวบสมบูรณ์แข็งแรง
แล้วพี่ดิษพงศ์บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยลำต้นเล็กรีบ
ค่ะ
แขวนลูกไม่ได้
อ่า
แขวนลูกแล้วรูดตอนก่อนเนี่ยมันจะมีตะขอที่เราซื้อมามันเป็นพลาสติกพอเราแขวนไปแล้วมันลอดช่องไปเลยเพราะว่า
ค่ะ อ่า อ๋อ
แขนเขาเรียกแขนงมันเนี่ยที่เอา
แขนงมันไม่แข็งแรง
มันไม่แข็งแรง
อ่
แขนงมัน
เนี่ยนะพี่น้อง
า
เล็ก
เกษตรกรปกตินะอันนี้จับนะพี่น้องเกษตรกรค่ะปกติเนี่ย
แขนงมันเล็ก ค่ะ
รุ่นก่อนๆที่พี่ดิษพงษ์ยังไม่ได้มาที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยแกบอกว่า
ใช่แขนเนี่ยมันเล็ก
ลำต้นเล็กและแขนตรงนี้เขาอ่ะ
แขนจะเล็ก
จะเล็กกว่านี้พอเล็กปุ๊บเนี่ยมันแขวนลูกไม่ได้พอ
อืม
ใช่
แขวนลูกมันจะเปราะมันจะหักเพราะว่าเราเขาแขวนลูกเขาจะดึงจากตรงโรงเรือนตรงนั้นนะแล้วก็แขวนลูกตรงนี้นะคะเพราะลูกมันหนักนะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วพี่น้องเกษตรกร
อืม
2 โลกว่า
น่ารักเหมือนพี่แจ๊คไหม
เนี่ยน้องแจ๊ดดูนะคะ
<laughs>
ดูลายเขาบอกว่าเมลอนเนี่ยนะคะดีไม่ดีให้ดูที่ลาย
ใช่
ค่ะลายยังไงคะ
อันเนี้ย ลายจะละเอียด ถ้าเกิดว่าลายห่างๆนั่นแสดงว่าความหวานไม่ได้แต่ถ้าเกิดลายยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่อันนั้นคือได้เรื่องความหวาน
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลายขึ้นสวยมาก
ค่ะ
ค่ะ
พี่ดิษพงษ์ใช้งานง่ายไหมยุ่งยากไหม
อ่า ค่ะ
ง่าย
ง่ายไม่ยุ่งยากนะ
ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยาก
โอ้แล้วตอบโจทย์ได้ดีเนาะ
เพราะว่าเรา ทำอย่างดินเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ฉีดแล้วก็ปั่นเอาข้างล่างขึ้นมาแค่นั้นเนี่ย
อืม
แล้วเราก็ปลูก
ค่ะ
แล้วก็ท่านั้นก็ให้ไปทางระบบน้ำ
ค่ะ
แปลงนี้นี่ฉีดเพิ่มพลังคูณ3ไปกี่รอบคะ
ไป2 รอบ
สองรอบ
ยังเหมือนที่เราจะทำนู่นแหละ
นะ
อ๋อค่ะ
เราก็
อืม
พี่น้องเกษตรกรค่ะนี่แค่เซ็ตเพิ่มพลังคูณ3นะ
ค่ะ
นี่ยังไม่ได้เติมสูตรทางใบนะถ้าสูตรทางใบในพี่ดิษพงษ์จ๋า
ยัง ยัง
<laughs>
รับประกันเลยว่าลูกโตและลูกใหญ่น้ำหนักดีรสชาติดี
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรค่ะแน่นอนอยู่แล้วของเราเป็นเกษตรปลอดภัยนะ
ค่ะ
เกษตรเร่งด่วนของเราวันนี้ลงพื้นที่มาถึงที่มาให้พี่น้องเกษตรกรดูว่าการทำการเกษตรปลอดภัยแบบง่ายๆนะคะและไม่ยุ่งยากและลดต้นทุนไปได้เยอะเลย
อืม ค่ะ ใช่ ใช่
นะ
ค่ะ
อันนี้ปลอดภัยเพราะว่าของพี่เนี่ยเขาส่งห้างดังในประเทศเพราะนั้นแน่นอนอยู่แล้วเวลาเราส่งห้างเนี่ยมันต้องมีการตรวจเช็คว่ามีสาร
อืม อ่า ค่ะ
ใช่
ใช
ตกค้างไหม
่
ใช่
ค่ะ
ของพี่ดิษพงษ์นี้ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหา
ไม่มีแล้วก็สเปคความหวานเกินกว่าที่เขาตั้งไว้อ่
ใช่ครับ
สเปคความหวานต้องได้นะพี่น้องเกษตรกรขาแล้วน้ำหนักก็ต้องได้ด้วย
า ค่ะ อ่า ใช
ใช่
่
ถ้าน้ำหนักไม่ได้ก็ของไม่ขึ้นห้างความหวานไม่ได้ก็ไม่ขึ้นห้างนะ
ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรขานะก่อนหน้านี้ความหวานก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ลูกก็ไม่ได้แต่พี่ดิษพงษ์มาดูเนี่ยปรากฏว่าได้ส่งห้างทุกอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับไม่พอส่ง
ค่ะ
ไม่พอส่ง
ไม่พอส่งด้วย <chuckles>
เดี๋ยวครั้งต่อไปนะส่งไม่พอแล้วก็ไม่พอไม่ทันไม่ทันไม่พอ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องบิ๊กแจ๊สมาช่วย <laughs> ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยววันนี้นะเราโชคดีมากเลยได้ดูหลายแปลงตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินการปลูกทั้งสองอย่างนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ที่ต้นกำลังเจริญเติบโตนะคะแต่แน่นอนอยู่แล้ว
อืม ชิมชิม
<laughs> เจ็ดราตะกี้เขาตัดด้วยวันนี้ถึงรอบที่จะตัดส่งห้างเพราะนั้น
เลย ได้ชิมกันแน่ ค่ะ
เราไปตัดกันดีกว่าค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะไปกันเลยค่ะพี่ดิษพงษ์แปลงไหนดีคะที่จะต้องตัด
ครับ
มาถึงโรงเรือนที่เราต้องตัดแล้วนี่คือวันที่บิ๊กแจ๊สรอคอยเข้าก่อนเลยไม่ต้องรอใครเจ้าของส่งเจ้าของสวนผู้จัดการผู้การไม่สนใจแล้ว
ไม่ต้องรอแล้วนะ
เอาไม่ต้องรอเลยอ่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะตอนนี้ที่เราเข้ามาในแปลงนี้นะคะกำลังตัดและจะตัดหลายโรงเรือนเลยนะ
<chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้พี่น้องเกษตรกรดูนะคะว่าตัดแล้ว เนี่ย คนงานพี่ๆน่ารักน่ารักนะคะกำลังตัดกันอยู่เดี๋ยวนะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะเดี๋ยวบิ๊กแจ๊สก็จะตัดด้วยใครสามารถสอนบิ๊กแจ๊สได้บ้างพี่ดิษพงศ์ตัดได้ไหมคะ พี่ดิษพงศ์
ตัด ครับ
เขาตัดกันยังไงวิธีการตัดอ่ะ
ก็ตัดง่ายๆครับ
ตัดง่าย
ไม่ต้องเลือก
ไม่ต้องเลือก
ๆไม่ต้องเลือกตัดเลย
ตัดได้ทุกลูก
ไม่ต้องถามก่อนอันนี้คือแปลงนี้เนี่ยพี่ดิษพงศ์ก็คือใช้ไปกี่รอบ
ใช้ไปรอบหนึ่งตั้งแต่แรกๆครับ
ใช้ไปรอบตั้งแต่แรกๆอ๋อนะคะจริงๆแล้วมันต้องฉีดบ่อยๆนะคะแล้วก็ฉีดทางใบด้วยแต่
แล้วก็ล้างดินอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ปล่อยตามระบบน้ำ
ปล่อย
อืม
คือแปลงนี้เขาปลูกอยู่แล้วแล้วพี่ดิษพงศ์ก็เพิ่งมาดูใหม่นะคะก็เลยช่วยได้เขาเท่าที่ช่วยได้ก็คือทางดินไปก่อน
ค่ะ
ใช่
นะคะก็คือแค่ครั้งเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ผลผลิตก็ได้นะพี่น้องเกษตรกรค่ะ
คือใบไม่ได้แต่ลูกเราได้
ใบไม่ได้แต่ลูกได้ไง
อ่า
ลูกได้
นะคะเพราะว่าใบมันก็ถึงเวลาของมันแหละนะคะ
ค่ะ
ครับ
มันต้องดึงมาเลี้ยงลูกเหมือนกันอ่ะพี่น้องเกษตรกรขานี่แหละไม่ได้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะตัดให้ดูพี่น้องนี่ขนาดใช้ไปรอบเดียวนะพี่ดิษพงษ์ขาเขาตัดยังไงคะ
ค่ะ อืม โอ้ ลูกใหญ่มาก
เขาต้องตัดยังไงก่อนคะ
ตัดเอาไว้แขนประมาณ 2 นิ้วอะครับ
อ่า
ไว้แขน2 นิ้วเหรอคะ
ครับ
ไว้
ตรงไหนอะแขนตรงไหน <laughs> ตรงนี้หรือเปล่าคะพี่
ครับครับ
อ่า
ตัดตรงนี้นะพี่น้องเกษตรกรขาดูสิสวยมากเลยเอาแค่นี้เหรอ
แล้วก็ปลด
แล้วก็ตัดอันนั้นออก
อันนี้ ตัดออกนะ
ตัด
อ่า
ครับ
อันนี้ก็
ค่ะ
ไม่
ตัดออก
ครับ
ค่ะเหลือ
แล้วก็
แล้วก็เอานี้ออก
ไว้อย่างนี้
ครับ
ค่ะ
โอ้ยมันไม่ได้ยากเลยพี่น้องเกษตรกรขาแต่ขั้นตอนเนี่ยมันจะยุ่งยากนิดนึง
เอาไว้เงี้ยทิ้งไว้
อืมค่ะ
สวยเหมือนบิ๊กแจ๊สไหมคะเนี่ยเสื้อสีเดียวกันเลยพี่น้องเกษตรกรขาในเมื่อเราตัดแล้วพี่น้องเกษตรกรขาแน่นอนอยู่แล้วนะเกษตรกรจะต้องรู้ว่าปลูกเลมอนนะคะเมลอนปลูกเมลอนนะปลูกผลไม้อะไรก็แล้วแต่
เมลอนค่ะ <chuckles>
ลูกสวยอย่างเดียวไม่ได้นะรสชาติต้องได้
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะชิมรสชาติแต่ลูกนี้สวยอะเอาส่งห้างเถอะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเอาลูกไหนก็ได้ที่ตัดมาให้บิ๊กแจ๊ส
ลูกไหนก็ได้ลูกไหนก็ได้
ค่ะ
ชิมให้พี่น้องเกษตรกรดูเดี๋ยวเวลาเขาตัดพี่น้องเกษตรกรเขาก็จะวางไว้และเดี๋ยวเนี่ยเขาก็จะ
ค่ะอันนี้ ผลใหญ่
คนงานก็จะมาจับใส่ตะกร้าเพราะนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวเอาลูกนี้แล้วกันนะพี่นะ
เอาที่ตัดไว้แล้วอ่า
ลูกนี้ที่ตัดไว้แล้วนะ
ค่ะ
เราจะมาชิมกันพี่น้องเกษตรกรขาว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนนะคะแต่แน่นอนอยู่แล้วส่งห้างพี่น้องเกษตรกรขามาตรฐานต้องได้
อืม
น้ำหนัก นะคะรสชาติความหวาน
ค่ะ
ห้างที่พี่ส่งเนี่ยรสชาติความหวานต้องอยู่ที่เท่าไหร่คะ
14ขึ้น
14ขึ้นน้ำ
ค่ะ
14 บิต
หนักต้อง
น้ำหนักต้องกิโล4ขึ้น
กิโลสี่
กิโล 4ขึ้นนี่ลูกนี้เกินกิโล4แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนรสชาติยังไม่รู้ว่า
ค่ะ
ทำยังไงดีคะ
ชิมค่ะ
ก็ต้องชิม
แล้วชิมแล้วทำยังไงคะพี่
ต้อง ก่อนอื่นก่อนจะชิมก็ต้องวัดดูก่อน
วัดดู
ต้องวัดก่อนเขา
ว่ามัน
ก่อนอ่ะ
วัดยังไงอะพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวเราวัดให้ดูกันเลยอะ
อ่ะ
ก็ต้องผ่า
ต้องผ่าอะ
ค่ะอ่ะ
เอา
อย่างนี้
เนื้อ
มีดให้พี่เจษผ่าหรือพี่ผ่าเขาผ่ากันยังไง
ก็ผ่าเป็นเสี้ยว
คือเวลาอยู่ต่อหน้าผู้ชายเราจะทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะผ่าเป็นเสี้ยวอีกอุ้ย
โอ้เป็นไงคะ อืมอ่า เสี้ยวหนึ่งโอ้โห
นั่นนะ
เสี้ยวใหญ่ๆคุณ
นี่แสดงว่า
มันปึ๊บเลยอะเมื่อกี้กรอบ
ค่ะ
ดูฟังเนื้อ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรคะเนี่ย
กาเลีย
พี่น้องเกษตรกร
กาเลียเหรอคะ
ครับ
กาเลียพันธุ์กาเลียแตกต่างกับพันธุ์อื่นยังไงคะพี่
ค่ะ
คือก็ผิวเหลือง
โอ้
ผิวเหลืองอ่ะ
ตะข่าย
เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรเนี่ยดูนี่นะ
พี่ถือให้อ่ะถือก่อน จ้ะ
ดูเนื้อนะเนื้อหนาแล้วส่วนที่เป็นเม็ดอ่ะน้อยมากนะแล้วเนื้อหนาแล้วก็ใส
ค่ะ
ใช่
เลย
อ่ะพี่ถือให้
โอ้พี่เห็นแล้ว
อ่ะเช็คความหวานกัน
เช็คยังไงคะพี่
ค่ะ
ก็ตัดเนื้อมาบีบน้ำใส่
เนื้อพี่แจ๊สหรือเนื้อ <laughs> พี่เช็คเบาหวานหนูหน่อย
อยาก
เนาะถ้าหนูนี่หวานขึ้นเลยค่ะ
ตัดเนื้อยังไงพี่ตัดเลยพี่ตัดเลย
ก็เอาเม็ดออก
เอาเม็ดออก
เอาเม็ดออก แล้วก็ อันนี้คือวิธีการเนาะ
แค่นี้
แล้วนี่คือวิธีการแล้วนี่
อ่ะ
คืออุปกรณ์เช็คความหวานของเขาต้องมีมาตรฐาน
อุ๊ย ค่ะ
แล้วก็
อันนี้ใส่มือพี่มันจะเค็มไหมเนี่ย อ๋อเขาใส่ตรงนี้นะเขาบีบตรงนี้แล้วเขาก็ปิด ปุ๊บ แล้วเขาก็ส่องเหมือนส่องพระเลย
<laughs>
นะอันนี้พี่ส่องพระหรือว่ายังไงคะ
เนี่ยประมาณ16 17
โอ้อันนี้ 17ดูได้จากตรงไหน
อ่า
อ๋อนี่ตัวเลขมันขึ้นมาอย่างนี้พี่น้องเกษตรกรขา อ๋อ คือมันมีสีฟ้าๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตากล้องดูไม่ได้เนาะในกล้องดูไม่ได้พี่น้องเกษตรกรขาข้างในเนี้ยมันมีเครื่องวัดนะเหมือนไม้บรรทัดอะนะคะเลข0เลข5เลข10เลข15
ค่ะ
20 25 30สูงสุด
มันถ่ายไม่ได้ใช่ไหมคะ
นะคะ มันถ่ายไม่ได้แล้วเวลาเราใส่วัดไปเนี่ยอันนี้มันอยู่ที่15 16กว่าด้วยซ้ำมันจะขึ้นที่ตัวเลขไม่ขึ้น
มันจะขึ้นตรงนี้ไหมไม่ขึ้นใช่ไหม ไม่ขึ้นใช่
นะ
มันอยู่ตัวเลขอยู่ข้างใน
ไหม
มันอยู่ข้างใน
อ๋อ
นะ
ค่ะ
พี่ขอถือมีดให้หนูหน่อย
ค่ะ
นะคะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยข้างในนะ มันดูไม่ได้แต่เราดูได้มันจะขึ้นสีฟ้าเลยว่าขึ้นที่ 16เพราะ
แต่โทรศัพท์มาดูได้
ใช่ไหม
ฉะนั้น16แสดงว่าหวานกำลังดีพี่น้องเกษตรกรค่ะเพราะเลย
โทรศัพท์มันจะส่องให้ตรงมันจะขึ้นหน้า
อันนี้ขึ้นกี่บิตคะ
14นะ ดังนั้น
อันนี้ 16 17อ่ะ
10
16 17เลยค่ะพี่นะคะเนี่ย16
ค่ะ
17เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรค่ะ
อ๋อนี่ค่ะข้างในจะเป็นอย่างนี้
ข้างในอ๋อนี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้ นี่เนี่ย
ค่ะ
ข้างในให้ดูพี่น้องเกษตรกรค่ะข้างในจะเป็นอย่างนี้นะ
กล้องมันใหญ่ไงส่องไม่ได้
ค่ะ
คือต้องบอกว่ากล้องเล็กอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ถ้ากล้องโทรศัพท์จะส่องได้
เนี่ย มันจะลักษณะอย่างนี้มันจะขึ้นสีฟ้ามาอย่างนี้
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาเนี่ย น้ำหนักดี
ค่ะ
รสชาติดี14ขึ้นนะคะและที่สำคัญต้องปลอดภัยด้วยไม่มีสารตกค้าง
ใช่
เพราะทางห้างเขาก็จะสุ่ม
ใช่
ตรวจ
ต้องเช็ค
ตรวจเช็ค
ตรวจ
ครับตรวจ
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เกษตรกรค่ะทำการเกษตรแบบปลอดภัยนะคะใช้ธรณีสยามของเราใช้เซ็ตเพิ่มพลังคูณ3รับประกันได้เลยว่าแก้ปัญหาจบทุกกระบวนการตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดิน
เช็คค่ะ ใช่
เตรียมดินสำคัญ
นะคะ
ค่ะ
สำคัญเลยนะคะเพราะว่า
อ่า ค่ะ
พี่ทำมาแล้วใช้ของเรา
ใช่ครับ
ค่ะ
มาเป็น10 ปีแล้วจนพัฒนามาเป็นสูตรเพิ่มพลังคูณ3แบบเร่ง
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ด่วนเลย3วันเห็นผล
ค่ะ
นะคะแล้วผลผลิตดีนะคะ
อืม
มีอะไรฝากถึงพี่น้องเกษตรกรบ้างที่ปลูกเมลอนอยู่พี่
ก็นี่แหละจุดสำคัญก็คือต้องล้างดิน
ค่ะ
ให้ดีล้างดินและเดี๋ยวนี้คืออย่างบิ๊กแจ๊สเอามาทำเนี่ยคือมีสารเร่งด่วนซึ่งประหยัดเวลาให้สั้นลง
ค่ะ อืมใช่
อืมค่ะ
สมัยก่อนที่ใช้ผมก็ใช้มานานแต่รุ่นนั้นยังต้องใช้เวลา
ค่ะ อืม
พักดินอะไรมั่งเงี้ย
อืม
ค่ะ
แต่รุ่นนี้มีตัวเร่งด่วนก็คือจะไวขึ้น
ค่ะ
ไวขึ้นค่ะ
ไวขึ้น 2 วัน3วันเห็นผลพี่น้องเกษตรกรขานอกจากนั้น
ใช่ เตรียมดินมาอาทิตย์ก็ปลูกได้เลย
อืม
อ่
อืม
จาก
า
นะ
เราตัดเนี่ยเราตัดต้นไปปุ๊บแล้วเราก็ตีดินแล้วก็ใส่เลย
ค่ะ
อืม
ก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์ก็ปลูกรุ่นใหม่ได้แต่
อืม
ค่ะ
สมัยก่อนนะต้องทิ้งไว้ขนาดครึ่งเดือน
ใช่
อ่าแต่
อะไร
อืม
ควรฉีดสองรอบใช่ไหม
ประมาณ
ใช่
เพิ่มพลังคูณสามต้องสองรอบ
ใช่ทั้งสองรอบ คือว่าเราไม่รอบแรกเราไม่รู้ว่ามันจะทั่วไม่ทั่วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะอืม
เพื่อใส่อีกรอบนึง
อ่
อืม
มันก็ไม่ใช่
า
นะคะ
เปลืองมาก
และทีหลังก็ปล่อยตามสายน้ำหยดได้
ค่ะ
ใช่
เลยนะคะแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วย
อืม
น้ำหยดก็ไม่ต้องปล่อยบ่อยอีกต่างหากเราปล่อย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เรื่อยๆไป
นะคะ
ค่ะ
เรื่อยๆ
แล้วหลังจากนั้นก็มาสู่ทางใบพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ค่ะ อืม
วันนี้นะพี่ดิดพงษ์นะมาแก้ปัญหาให้กับสวนนี้ได้เรียบร้อยและสำเร็จ
ค่ะ
แล้วรับประกันเลยนะคะ100 กว่าโรงเรือนจะต้องขยายอีก
ค่ะ
ก็ขยายไปเรื่อยๆ
นะคะขยายไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพบรรยากาศต่างๆให้พี่น้องเกษตรกรดูเรื่อยๆนะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ชักจะติดใจสวนนี้แล้วล่ะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราต้องไปทานกันแล้วค่ะ
พี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยวมาทานด้วยกันแต่ก่อนที่จะทานอ่ะ
<laughs> ค่ะ
มาแล้วก็ต้องทำงานใช้เหงื่อใช้คือทานของเขาลูกนึงอ่ะก็ต้องใช้แรงงานคืนเขาบ้างนะ
<laughs> ค่ะ อาปาไปตัดไปตัดไปช่วยเขาตัดค่ะ
ไปตัดไปตรงไปตัดไปตรงไปขนมาพี่น้องเกษตรกรขาอ่ะย้ำนะพี่น้องเกษตรกรขาก่อนที่เราจะไปช่วยพี่น้องเกษตรกรไปช่วยคนงานตัดและเก็บนะย้ำ
<laughs> อ่าค่ะ
ติดตามนี้มาด้วย
นะว่า ขั้นตอนที่ดีที่สุดในการทำการเกษตรก็คือการเตรียมดินเพราะนั้นเซ็ตเพิ่มพลังคูณ3ของเรานะคะฉีดก่อนปลูกหรือปลูกแล้วก็ฉีดได้นะคะทำเป็นประจำเรื่อยๆเขาจะช่วยในการฟื้นฟูดินแก้ปัญหาเชื้อโรคเชื้อราในดินสารพิษสารเคมีเชื้อแบคทีเรียต่างๆในดินทำให้ดินนิ่มขึ้นฟูขึ้นนะคะและที่สำคัญคุณประหยัดปุ๋ยไปได้เลยเพราะเขาจะดึงปุ๋ยเก่าๆมาใช้และคุณใส่ปุ๋ยเนี่ยเขาจะทำให้ปุ๋ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะและท่านสามารถลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตนะคะและที่สำคัญทำการเกษตรแบบปลอดภั
แบบปลอดภัยค่ะ
ยนะคะ สนใจนะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆอยากให้พี่น้องเกษตรกรไปแก้ไขกันนะใครที่มีปัญหาต้องการแก้ไขแบบเร่งด่วนอยากเห็นผลแบบด่วนๆและอยากรวยแบบด่วนๆก็ต้องเกษตรเร่งด่วนโทรมานะจ๊ะ
ค่ะ เกษตรเร่งด่ว น
โปรโมชั่นดีๆมีที่นี่จ้า แน่นอนอยู่แล้วนะคะกินเสร็จก็ต้องมาทำงานใช้หนี้เขานะช่วยพี่น้องเกษตรกรและช่วยคนงานเก็บกันพี่น้องเกษตรกรขาเนี่ยทำการเกษตรแบบง่ายๆนะถ้าคุณอยากได้ผลผลิตที่ดีนะคะคุณต้องลดต้นทุนให้ได้ก่อนนะคะในทุกสมัยนี้เนี่ยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะค่าครองชีพก็สูงแล้วก็ ค่ายาค่าปุ๋ยก็แพงเพราะนั้นสิ่งที่เกษตรกรควรจะทำก็คือลดต้นทุนให้ได้นะคะลดต้นทุนแล้วเพิ่มผลผลิตเพิ่มผลผลิตยังไงนะคะก็คือใช้เซ็ตเพิ่มพลังคูณ3ของเรานะคะวันนี้เกษตรกรของเราทำสำเร็จแล้วนะคะแล้วพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่ล่ะคะเมื่อไหร่จะลงมือสักทีลงมือได้แล้วนะลงมือหยิบมือถือแล้วก็โทรหาบิ๊กแจ๊สนะจ๊ะเอาตะกร้าไปไหน <laughs> วิ่งหาตะกร้าก่อนค่ะอยู่ไหนตะกร้าอยู่ไหน ตะกร้าอยู่ไหน <laughs> ตะกร้าขึ้นไปแล้ว เสร็จบิ๊กแจ๊ส เกษตรเร่งด่วน